สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การบวชคือการยกฐานะของผู้นับถือพระรัตนตรัย ขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย หนทางสู่พระนิพพาน เป็นสิ่งประเสริฐของมวลมนุษยชาติ การบวชจึงเป็นสิ่งที่กระทำได้ยาก ผู้บวชจะต้องถึงพร้อมด้วยองค์ประกอบหลายประการ ดังนั้นการบวชจึงเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ของชีวิตลูกผู้ชายค่ะ
มงคลชีวิตจากการได้เห็นสมณะ จึงเป็นมงคลอันประเสริฐที่บังเกิดขึ้นจากการมีพระภิกษุผู้รักในศีลาจารวัตรแห่งตน ยึดมั่นในพระธรรมวินัย และหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งก่อนที่กองพันเนื้อนาบุญจะมาพร้อมเพรียงร่วมประกาศพระศาสนาได้เฉกเช่นครั้งนี้ ต้องผ่านการฝึกฝนตนเองอย่างยิ่งยวดมาโดยตลอด เพื่อให้เป็นพระแท้ เป็นเนื้อนาบุญที่แท้จริง
แม่ชวนบวชมา2 ปี แต่เราก็ ผัดผ่อนไปได้ทั้ง2 ปีเต็มๆอ้างนู่นอ้างนี่บ้างติดงานติดนู่นบ้าง จนได้ตัดสินใจบวชเพราะว่าโยมแม่เขาขอร้องว่าบวชให้แม่สักครั้งหนึ่งในชีวิตเถอะ ให้แม่ได้เห็น ผ้าเหลือง สักครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะไม่ได้เห็น พอได้มาบวช วันที่รู้สึก ถึงคุณค่าของผ้าเหลืองและวันที่รู้สึก ปลาบปลื้มปิติมากๆกับสิ่งที่โยมแม่ได้ขอในวันนั้นก็คือวันที่ได้เข้าโบสถ์บรรพชา อุปสมบทในครั้งนั้น ได้เห็นน้ำตาของโยมแม่ ซึ่ง หลวงพี่เห็นแล้ว ก็หวังว่าน้ำตาเนี้ย จะเป็นน้ำตาครั้งสุดท้ายเพราะก่อนหน้านี้มันเป็นน้ำตาที่ทำให้โยมแม่เสียใจโดยที่มันไม่มีคุณค่าเอาเสียเลย แต่น้ำตาครั้งนี้จะเป็นน้ำตาครั้งสุดท้าย ที่ทำให้โยมแม่ ได้ภาคภูมิใจในลูกชายคนนี้ และลูกชายคนนี้ก็จะทำ ทุกวันให้ดีที่สุด บำเพ็ญอดทนทนหิวบำเพ็ญตบะเพื่อโยมแม่ให้ดีที่สุด นึกย้อนไปถึงทุกวันนี้ก็ปลาบปลื้มมากๆปิติมากๆก็อยากจะขอบคุณโยมแม่ ที่ได้พยายามชวนลูกชายคนนี้บวชมาตลอด2 ปีที่ผ่านมา ก็ฝากบอกถึงกับ ทุกๆท่านลูกผู้ชายทุกๆคนเลย สักครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย ทำเพื่อโยมแม่ อย่างหลวงพี่ก็ได้ คือเป้าหมายการบวชไม่ต้องตั้งระยะยาวหรือระยะไกลไปมากนัก ระยะสั้น แต่มีความสำคัญที่เราจะทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง ในตลอดชีวิตทางโลกที่ผ่านมา เราทำเพื่อคนอื่นมามากพอแล้ว เราทำ สิ่งเนี้ยการบวชเนี้ย เพื่อคนที่เรารักและเพื่อคนที่รักเราบ้าง สักครั้งหนึ่ง เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองสักครั้งหนึ่งลืมอดีตที่ผ่านมาที่เคยผิดพลาด แล้วทุกๆคนจะรู้ว่าการอยู่ในเพศสมณะเนี่ย มันมีค่าแค่ไหน
ทุกๆความมุ่งมั่นไม่เคยสูญเปล่า หากพุทธบริษัทสี่ทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ความมุ่งมั่น ย่อมเป็นบุญบารมีหนุนเนื่องสู่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งต่อตนเอง สังคมและพระพุทธศาสนา ทั้งในการปัจจุบันและอนาคตการ เพื่อร่วมสืบสานมโนปณิธาน ร่วมสานฝันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เป็นความจริง
วิถีนี้ปูลาดด้วยสีทองแห่งผ้ากาสาวพัสตร์ถนนของพุทธบุตรที่ใช้เดินสู่อ้อมอกของบิดาแห่งตน ถนนของทายาทเส้นทางที่สะอาดเปล่งแสงสุขใส พร่ำเรียกหาลูกผู้ชาย ผู้ใฝ่หาชัยชนะที่แท้จริงค่ะ
ลา3 เดือน ลาออกไม่ดีกว่าเหรอ ไปบวช ทำไมต้อง3 เดือนล่ะ
อ๋อ ก็เพราะว่าตื่นตี 4สวดมนต์นั่งสมาธิเดินบิณฑบาตฉันเช้า สายนั่งสมาธิฟังธรรมฉันเพลบ่ายปฏิบัติธรรมกวาดละวัดถูโบสถ์เช็ดศาลาค่ำทำวัดเย็นนั่งสมาธิปลงอาบัติแผ่เมตตาจำวัด อ๋อ ท้ายโครงการมีเดินธุดงค์ด้วยครับ
เยอะนะ
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ให้คุณไป ผมก็ไม่ได้บุญกับคุณสิซองเนี่ยผมร่วมบุญกับคุณ